สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ Minecraft online ตอนนี้คุณก็ กำลังวาดรูป part ที่2ของ คุณยูกิอยู่นะครับ เพิ่งถ่ายใหม่สุดๆเลยเนี่ย อ่ะ นี่เอารูปยูกิดู จาก part ที่แล้วเราก็อย่างนี้ใช่ปะ เปลี่ยนใหม่ละ ต้องเปลี่ยนละ ถึงตรงนี้ไปเลย เนี่ยแบบแทรกเข้ามาเลยอะเอาดิ เอาดิงั้นน่ะ อีเวน ยูกิวาดโคตรยากเลยเฮ้ยไม่ใช่ยูกิที่แบบเอาไว้เล่นการ์ดนะเฮ้ย คนละยูกิ ประมาณนี้ โอ้ก็เท่าเดิมเลยนี่ฟ้า โอ้ประมาณนี้ก็ได้ฟ้า ขนาดนี้ก็น่าจะวาดเสร็จแล้วนะ นี่คือไอโกะยูกิที่เด็กป.6 วาดนะครับ ผมตอนนี้อยู่ป.6 แล้ว ถามว่าที่เรียกน้องก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมป.6 อยู่ แล้วถ้าอาจจะมีรุ่นพี่ม.1 หรืออะไรมาดูก็บอกว่า อาจจะมาเผลอเรียกผมว่าพี่ แต่ผมไม่อยากให้เขาเรียกอะไรผมผิดอ่ะ ผมเลยเรียก ให้พวกพี่ม.1 เรียกผมว่าน้องมาเลย ส่วนถ้าผมขึ้นม.1 อ่ะนั่นแหละ แล้ว คนน้องป.6 ใช่ป่ะนั่นแหละ ถ้าผมขึ้นม.1 ปุ๊บม.1 ปุ๊บผมจะเรียกตัวผมว่าพี่ เพราะว่าป.6 มันยังประถมศึกษาอยู่ไงม.1 นั่นมันอะไรล่ะแป๊บนึงขอไปเอาสีก่อนไม่มีสีแล้วนี่หว่า ช่างเถอะ อาจจะมี part 3ก็เป็นได้นะครับแป๊บนึง นะครับ ตรงผมมันไม่ค่อยเข้มปะ เดี๋ยวจะเอาไปอวด Facebook ด้วย ไอเสียงคนข้างนอกไม่เกี่ยวนะน้าผม เมื่อก่อนนะเป็นคนถ่าย Attack on Titan ให้ผมตอนนั้นยังมีเน็ตในคอมอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ ซึ่ง เกี่ยวอะไรด้วยฟะ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนาะ จุ๊ ไม่ต้องดับดูรู้ทัน นั้นเราก็ ในเมื่อเราว่าเสร็จแล้วเรามาฟังเพลงกันเลยครับ แถม เสียงดังฟังชัดแน่ ดังจนกล้องหล่นเลยเฟ้ย เห็นชัดปะ เดี๋ยวย้อนไปให้ดูใหม่เลย โอ้ย ร้องผิดเลย อันนี้เราไม่ได้นะ มันผู้หญิงร้อง เดี๋ยวจะไปร้อง It's Time to Die ฟังแบบสดๆเลยไหมเออได้ แถมภาพยูกิมาด้วย อ่ะ GGO ใช่ป่ะเอาเนี่ย เมื่อว่าเธอหายคือเอา อาจจะแต่มีเขาชื่อแต่ เอ๋เอาเฮ้ยชอบร้องผิดอ่ะไม่ได้ฟังนาน อันนี้ก็ประวัติการเข้าชมนะครับไอ้ทางท่านเคยดู อันนี้โคแจ็คผู้คายักษ์อ่ะ อันนี้ก็เคยดูหมด บอกแล้วดูหมด ผมก็ซอย อ่ะ what the fuck เลยเมื่อกี้ อันนี้ไปเลย เกลียดแล้ว อันเนี้ยอยากรู้แต่มันดูไม่ได้แล้วอ่ะฮอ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  อันนี้ชื่อตาผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ย อ้าว เมื่อกี้กดเข้า Gmail อะไรฟะ Gmail Minecraft online ล่ะ Minecraft online โย เฮ้ยอย่าเห็น Gmail เลย รหัสผมเดาง่าย เอ้า เอาไปแบบ Gmail ไม่ได้ฟะ งั้นขอสคริปต์แป๊บหนึ่ง โอเคเป็น Gmail ได้ละ ผมดูหมดอ่ะ เออ เนี่ยดูหมดดูหมด ไม่อ่ะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ก็มีนี่หว่าเออดูอย่างนี้ก็ได้ไอ้เพ่อ๋อ what the fuck เลย ดิ้ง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 โอ้ ไม่แม่ เกี่ยวอะไรกับแม่ฟะ บอนนี่มันชีแค่เลยค่ะตุ๊กตามันจะปากฟ็อกซี่นั้นพอดีคมมากเฟดีมาทำให้หายใจยากโอชิการเราออกมาเนื้อของเราที่ไม่คอยตามล่างั้นทำไมไม่ยอมแพ้สละใจรับลืมไม่ฝึกตลอดกัน ปีศาจลายวุ่นวายสับสนเขาจะทนเอาคือเป็น ขวางอ่ะเพลงอันเนี้ย เอ้า วัตเตอร์กดอะไร เมื่อกี้ทุกกดอะไรไป อ๋อ อันนี้ผมไม่มีวันร้องเพราะผมยังร้องไม่เป็นเลย กะว่าจะมาร้อง It's Time to Die แต่ต้องไปร้องอะไรฟะเนี่ย เอา งั้นฟังเพลงไปก่อนไป แฮงเฮาเพื่อนก็พักทักมาเนี่ย ในอะไรอยู่ได้ ตูชื่อนายไม่ได้ชื่อนายเฟ้ย ยังโอเธอมันหมดมาแล้วในว่าแกจะใกล้ตาย อันนี้ไปเลยไปร้องให้เลย อันนี้ร้องให้เลย อันนี้ร้องให้เลยคลัช อันนี้ร้อง ร้องสองเพลงก็ได้นะน้องสาวโอ้ทุย หาก่อน ภายในเฟสที่3อ๋อนี่ไง จัดการ พวกเราเฝ้ารอทุกคืนที่เราตามหาและเชิญชวนมาเพื่อนคนใหม่จะมาเล่นกับเราตลอดหลายปีที่มีแต่ความเหงาพวกเรายังคงเล่นเนื้อเพลงเดิมที่จำในวันนั้นในตอนนี้ผู้คนกลัวฉันเฝ้ารอวันคืนที่ฉันพังให้พวกเราได้ออกไปอย่าปิดกั้นพวกเราไว้พวกเราไม่ใช่อย่างที่พวกนายคิด พวกเรามีเขตดวงจิตที่ถูกเข้าใจว่าทำผิดจนกลายผู้ผิดต่อไป พวกเราเดียวดายเข้ามาขังเราไว้ตั้งแต่ปี 1987 จนมาเป็นเพื่อนกับพวกเราแล้วอยู่ในนั้นก็เลือกเอาขึ้นอยู่ข้างในต้องการ5คืนบ้านเฟรดี้ ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจทำไมแบตตัวใกล้หมด อยู่ข้างใน5คืนบ้านเฟรดี้ เปลี่ยนอะไรดีกว่า ว่าทำไม เดี๋ยวคนดูคลิปนี้แล้วมาบอกว่าโอ้ก๊อปปี้ก๊อปอะไรลิขสิทธิ์ งั้นผมขอของคนนี้แป๊บหนึ่งนะ ถ้าคนอันนี้ก็มาเขามาดูก็อย่าว่าผมเลยนะ ผมแค่อยากให้คนดูนั้นเอาอะไรปะ อ๋อ อันนี้ ก็ได้เดี๋ยวไปดู มีคน ตอบตูด้วย ตึง ตึงตึงตึงเร็วๆตึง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  30 ปีจากเหตุการณ์นั้นเอ้ยยังไม่มา เจ็บ จึก ตอนนี้ขยับตาได้ลูกตามันขยับอ่ะเอ้ยสังเกตดีๆ สังเกตดีๆ จึกเนี่ยขยับ เนี่ย เฮ้ยคลิปแป๊บ โอเคน่าจะได้ละ30 ปีหลังจากเหตุการณ์นั้น30 ปีทำมันตื่นขึ้นมา โอ้โห ภาพมันไม่ชัดอะไม่ออก อยู่ที่นี่ นี่พอจำได้นะ ด้วยตาเต็มไปด้วยเลย เห็นในตาฉันไหม โอ้ยทุกครั้งที่คุณรอฉันจะเข้าแข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังและอำนาจ ฉันไม่รู้ ไปไหนเฟสดีสิ เนี่ย อันนี้ภาษาอังกฤษน่าได้อยู่ ไฟ ทัศอินไฟในแอดเฟดีทีรู้สึกทัดเฮนนิวซี อันนี้ผมร้องตามที่ผมได้ยินนะมันใช่ไปแล้วฉันกำลังไปหาคุณ ของเล่นอ้อย ก่อนที่ โอ้ยอ่านไม่ได้โอ้ย สามารถใช้เพื่อสิ่งใดเอ้ยได้สิ่งนี้ได้เฮ้ย เจ็บ อยู่ ครับ มัน โตช่างนานแสนนาน นาน ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวปัญญามันเป็นของฉันในไฟไหนเฟดดี้ที แต่ตอนสุดท้ายตรงท้ายๆน่าจะพอได้มั้งผมอะ น่าจะพอได้อะ ชื่อ ทีเอ็มฉันไปหาคุณ จัดงานมันเราทำมันสำเร็จในชั่วโมงสุดท้าย ถึงเวลาตายในไฟในเอฟเอดีที ให้คุณได้เห็นคุณทุกบ้าทั้งเป็น เมื่อคุณจะต้องในไฟ ตรงนี้ไม่ทันนั่นแหละชีวิตในไฟไหนเฟดดี้ที เรื่องสยองที่สร้างขึ้นเพื่อฉัน เวลาวาระของคุณหมดแล้วมันถึงเวลามันช้าไปแล้วฉันกำลังไปหาคุณพวกเราเชื่ออะไรได้ พลังแห่งพระเจ้า พลังคุณหมดแล้วชีวิตที่ถูกเผาไหม้ในไฟ พวกเราเชื่ออะไรได้ พลังแห่งพระเจ้า เวลาของคุณหมดแล้วชีวิตที่ถูกเผาไหม้ในไฟ จบ